คลิปนี้มาต่อกันภาค 2 ของปีศาจประจำ 12 ราศี คลิปแรกออกไปแล้ว 4 คลิปนี้ออกอีก 4 ใครเป็นอะไรกันบ้างไปดูเลยค่ะ ราศีสิงห์ ปีศาจประจำราศี อามอน ปีศาจแห่งความร้อนแรง อามอนเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นผู้นำและธาตุไฟอันร้อนแรง รักสนุกชอบเข้าสังคม ใจป้ำ ไม่เกรงกลัวต่ออุปสรรค มักจะเป็นที่รู้จักเยอะเพราะว่าเข้ากันได้ดีกับทุกคนและทุกสิ่ง ปรับตัวง่ายแต่ขี้เบื่อ ไม่ชอบการถูกสบประมาทและการท้าทาย จะโต้กลับทันทีเหมือนกับนิสัยของชาวราศีสิงห์นั่นเองค่ะ ราศีกันย์ ปีศาจประจำราศี ปาซูสุ ปีศาจผู้เป็นเจ้าแห่งลมตะวันตกเฉียงใต้ ปาซูสุเป็นสัญลักษณ์ของความว่องไว รวดเร็วดุจสายลม อยู่ไม่สุข คล่องแคล่ว คิดเร็วพูดเร็วจนตามไม่ทัน บางครั้งก็เผลอพูดเรื่องไม่ดีออกไปเพราะปากไว และยังใจอ่อนง่าย ชอบช่วยเหลือออกหน้าให้ผู้อื่นอีกด้วย เรื่องที่ตัวเองไม่ควรจะยุ่งก็แย่ขาเข้าไปยุ่งจนเดือดร้อนซะเอง เสมือนกับนิสัยของชาวราศีกันนั่นเองค่ะ ราศีตุล ปีศาจประจำราศี ซาตาน ปีศาจบาปแห่งความโกรธแค้น ซาตานเป็นสัญลักษณ์ของการพิพากษาและโทสะ มักจะกระทำการแบบซื่อตรง รักแรงเกลียดแรง เจ้าคิดเจ้าแค้น หากใครทำอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจก็จะเก็บรายละเอียดยิบจำจนวันตาย ยึดติดความคิดของตัวเองมากเกินไปจนยากจะเปลี่ยน ต้องอธิบายและพิสูจน์หลายรอบจนกว่าจะยอมรับ เหมือนกับนิสัยของชาวราศีตุลนั่นเองค่ะ ราศีพิจิก ปีศาจประจำราศี บาเอล เจ้าชายคนสำคัญแห่งขุมนรก บาเอลเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับและความรอบรู้ ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง ไม่ชอบสุงสิงกับใคร มี passion กับสิ่งสิ่งหนึ่งอย่างแรงกล้าจนน่ากลัว เพราะฉะนั้นจะหมกมุ่นอยู่กับมันจนทำได้สำเร็จ ชาวราศีพิจิกจะมีความใจเย็น ละเอียดรอบคอบ น้ำนิ่งไหลลึก พูดจาแทงใจดำผู้อื่นบ่อยๆ จนดูเย็นชานั่นเองค่ะ